สวัสดีครับ ผมแม็กมงคลนะครับเทียนสุกลปัญญานะครับ Marketing Specialist จาก AIS Business ครับ
สวัสดีครับ ผมโน้ตนพวัฒน์พิษณานุพัฒน์นะครับ Product Marketing จาก AIS Business ครับ
จากก่อนหน้านี้ครับที่เราได้ฟังเกี่ยวกับตัว Sovereign Cloud แล้วว่า Sovereign Cloud คืออะไรนะครับก็คือการที่เราต้องเก็บ Data ที่สำคัญนะครับอยู่ภายในประเทศไทยและอยู่ภายใต้ในกฎหมายในเมืองไทยครับผม ก็เลยอยากสอบถามคุณโน้ตเพิ่มเติมครับจากที่ฟังแล้วเนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าในเมื่อ Cloud Security ส่วนใหญ่เองก็มีมาตรฐานความปลอดภัยอยู่แล้วระดับสากลทำไมลูกค้าจึงยังควรใช้
ครับ
Sovereign Cloud อยู่อีกครับ
ครับผม นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของผู้ให้บริการ Cloud เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยที่ครอบคลุมในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็มีความละเอียดอ่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จำนวนมากขึ้นในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยในแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Sovereign Cloud เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเราจะสามารถ track ได้ว่าข้อมูลเนี่ยถูกส่งต่อนะครับแล้วก็ถูกเก็บไปที่ไหนนะครับมีข้อกำหนดอะไรบ้างที่ครอบคลุมนะครับตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนถือครองข้อมูลอยู่นะครับใครเป็นผู้ดูแลข้อมูลอยู่ครับผม
พอเข้าใจแล้วครับว่าตัว Sovereign Cloud ช่วยมาเพิ่มความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลของระบบ Cloud ให้มากขึ้นใช่ไหมครับคุณโน้ตแล้วในส่วนของตัวข้อบังคับต่างๆหรือคุณสมบัติต่างๆที่ทาง
ครับผม
AIS Business ให้บริการตัว Sovereign Cloud นี่มีอะไรบ้างครับคุณโน้ต
ครับผมข้อกำหนดของ AIS Business ที่ให้บริการ Sovereign Cloud นะครับจะมีหลักๆอยู่ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 5 ข้อนะครับข้อที่1เนี่ยก็คือในส่วนของ Data Sovereignty and Jurisdictional Control นะครับข้อนี้เนี่ยจะกล่าวถึงการใช้งานในส่วนของข้อมูลภายในประเทศนะครับแล้วก็ข้อมูลถูกจัดเก็บภายในประเทศแล้วก็ครอบคลุมในส่วนของข้อกฎหมายภายในประเทศไทยนะครับถัดมาส่วนข้อที่2คือเรื่องของ Data Access and Integrity นะครับข้อนี้เนี่ยจะกล่าวถึงการเข้าถึงข้อมูลที่มีโครงสร้างความปลอดภัยการเข้าถึงข้อมูลตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับพอมีโครงสร้างการเข้าถึงข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยที่ดีข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับมาถึงในข้อที่3นะครับก็เป็นในส่วนของ Data Security and Compliance นะครับหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยเรามีการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็จัดเก็บข้อมูลที่ดีแล้วนะครับพอข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเนี่ยก็จะมีกระบวนการในกระบวนการจัดการนะครับในการเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงได้รับการรองรับตามมาตรฐานสากลที่เป็นที่นิยมในโลกปัจจุบันครับผม ถัดมาข้อที่4เนี่ยคือในส่วนของ Data Independence and Mobility นะครับข้อนี้เนี่ยก็คือข้อมูลที่ถูกขึ้นมาใช้งานบน Sovereign Cloud เนี่ยจะมีความอิสระและก็ยืดหยุ่นนะครับสามารถนำไปใช้งานที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบน Public Cloud Multi Cloud Hybrid Cloud นะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถขึ้นมาใช้งานบน Cloud ของ Sovereign Cloud เนี่ยโดยที่ไม่ถูกติดสัญญา Vendor Lock-in นะครับทีนี้ในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ Data Innovation and Analytics นะครับข้อนี้เนี่ยจะพูดถึงการที่เรามีข้อมูลเนี่ยที่ถูกจัดเก็บเป็นมาตรฐานมีข้อกำหนดอย่างดีแล้วก็มีในส่วนของ Security คุ้มครองตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยนำไปต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรได้ครับผม
ขอบคุณคุณโน้ตนะครับสำหรับการมาเล่าตัว Sovereign Cloud ให้ฟังในวันนี้นะครับผมเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าทาง AIS Business เนี่ยมีกฎข้อบังคับที่ค่อนข้างชัดเจนมากในการให้บริการ Sovereign Cloud นะครับแต่ทุกท่านครับ Sovereign Cloud ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมี คลิปหน้าที่เป็นคำแนะนำนะครับว่าธุรกิจแบบไหนที่เหมาะสมกับ Sovereign Cloud ที่จะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ